พ่อกรณ์แอบถ่าย แม่ศรีริต้าน้องกวินท์ แม้แต่นอนยังสำเนาถูกต้อง เผลอแป๊บๆจะเป็นหนุ่ม 6 เดือนแล้วครับสำหรับเด็กชายกวินอัศวินเจนเซ่นณรงค์เดช ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ศรีริต้าเจนเซ่นและคุณพ่อกรณ์ณรงค์เดช เรียกได้ว่าตอนนี้น้องกวินขึ้นแท่นซุปตาฟันน้ำนมอีกหนึ่งคน มีแฟนๆหลงรักกันทั่วบ้านทั่วเมือง สมัครเป็น FC กันรัวๆ ล่าสุดพ่อกรณ์ได้แอบถ่ายภาพแม่ศรีริต้าและน้องกวินขนาดนอนหลับ ที่ต้องบอกเลยว่านอกจากหน้าตาจะเหมือนกันแล้ว แม้แต่ท่านอนยังถอดกันมาเป๊ะ จนคุณพ่อยังอดแซวไม่ได้ว่าสำเนาถูกต้องไหมล่ะครับ แหมจะเหมือนพ่อสักนิดไม่ได้เลยไหมน้องกวิน